สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป แบบนึงเสยก่อนคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป night routine กับเมย์แต่ว่าวันนี้เมย์ไปข้างนอกมาวันนี้คือวันที่ที่สิบสี่ตุลานะคะเป็นวันครบรอบครบหกปีของเมย์กับก้านแล้วทีนี้เมย์ตั้งใจว่าเย็นของวันนี้ก็คือแบบช่วงดึกๆเมย์จะถ่ายเป็น night routine แต่ทีนี้เมย์ดันกลับบ้านมาไวมากตอนนี้แค่สี่โมงเองทุกคนเมย์ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเป็น night routine ได้หรือเปล่าก็วันนี้นะคะจะมาลองทำ night routine ในนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ทำ night routine ในในช่องของเมย์นะของที่ได้มาวันนี้นะคะจะเป็นตัวนี้อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นจำได้ว่าเคยกินแบบครั้งล่าสุดก็คือแบบตอนเด็กๆก็คือว่าวันนี้จะมีแต่งห้องจัดห้องอะไรเล็กๆน้อยๆตอนกลางคืนด้วยแล้วก็ได้ทีวีมาใหม่นะคะก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำเป็นเหมือนแบบ movie time อะไรกับน้องๆกินป๊อปคอร์นแล้วก็ดูทีวีไปด้วยอะไรประมาณนี้อย่างแรกทำอะไรดีอะก็มันยังเร็วอยู่ก็เดี๋ยว unbox ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเมย์ได้ของอะไรมาบ้างช่วงนี้แต่คือมีแค่สองชิ้นนะเดี๋ยวไปเอาก่อน นี่ทุกคนมืดมากอันนี้คือสี่โมงเองนะไม่มั่นใจว่าเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มกันแค่ไหนแต่ข้างนอกอะมืดมาก นี่คือพัสดุของวันนี้นะคะที่จะมา unbox ให้ดูอย่างแรกมาพูดถึงอันเล็กกันก่อนเพราะอย่างที่เห็นคือมีอันใหญ่อยู่ข้างหลังนะคะอันนี้เมย์ได้มาจากช่วงโปรสิบเดือนสิบนะคะได้มาแบบบังเอิญมากๆคือสิบเดือนสิบนี้เมย์บอกเลยว่าเมย์ไม่เสียเงินกับอะไรเลยซึ่งรู้สึกว่าเก่งจังปกติทุกเดือนอ่ะจะเสียเงินกับพวกแบบเก้าเดือนเก้า แปดเดือนแปดไปเยอะมากแล้วเหมือนช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเสียเยอะจนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วจริงๆอ่ะก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลยในเดือนนี้แต่สำหรับอันนี้อ่ะไปเจอมาเป็นกระดาษของ ดับเบิล เอ นะคะเขาจัดโปรใน Lazada หนึ่งร้อยแผ่นเก้าบาทแต่ว่าค่าส่งก็ประมาณยี่สิบสองบาทมันก็รวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าบาทเลยรู้สึกว่าเออถูกดีแล้วไงก็ได้ใช้ก็เลยซื้อมานะคะอันนี้คือไม่มีอะไรมากจริงๆแต่มันดันแพงตรงค่าส่งส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาล่าสุดเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นทีวีของแบรนด์ Hisense นะคะรุ่น เอ หก ห้า ศูนย์ จี ตัวนี้จะเป็นขนาดสี่สิบสามนิ้วการมีทีวีก็จะทำให้ห้องของเราอะดูเต็มมากยิ่งขึ้นทุกคนที่เมย์ยังทำ room tour ให้ไม่ได้ก็เพราะว่าห้องเมย์มันยังดูแบบเหมือนขาดอะไรสักอย่างไปก็ไม่รู้ก็เลยยังไม่ได้ room tour สักทีนะคะตรงนี้เขาก็จะมีบอกเลยนะคะว่าวิธีการที่จะเอาทีวีออกมาก็หนึ่ง สอง สามอันนี้ต้องใช้กันทั้งหมดสองคนเดี๋ยวให้โมดช่วยยกขึ้นมาแต่ว่าทีวีของเขาอะน้ำหนักคือไม่หนักเท่าไหร่เลยนะถือว่าแบบอย่างเมย์ไม่ค่อยมีแรงอะก็ยกขึ้นมาได้ข้างในเขาก็จะมีเป็นฐานแบบนี้เอาไว้ตั้งนะคะ ห้ามกดไปตรงนี้ ให้รู้มือเท่าไหร่
ได้ไม่จับตรงโฟมหรือจับตรงไหน
อ่ะเอียงฝั่งนี้ ตัวนี้จะเป็นทีวีของแบรนด์ Hisense นะคะ อย่างที่เมย์บอกไป แต่ตอนนี้คือฝนตกดังมาก ไม่รู้ว่ามันจะมี noise เสียงรบกวนอะไรแค่ไหนนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะ อย่างแรกเลยเมย์ชอบที่ดีไซน์ของเขานะคะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นดีไซน์ไร้ขอบ แต่ขอ ขอหารูก่อน เขาจะเป็นดีไซน์ไร้ขอบแบบนี้ทุกคน คือขอบคือแบบเล็กมากๆ เวลาเราดูหนังดูซีรีส์อย่างเงี้ย มันจะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น มันไม่มีขอบให้รู้สึกกวนใจนะคะ อันนี้คือตัวขอบของเขานะคะ คือเล็กมากบางมาก จะมีความบางๆเล็กๆอย่างนี้ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเคลียร์ตรงนี้ออกก่อน คือตรงเนี้ยความจริงตั้งใจจะเอาเป็นแบบ ชั้นวางทีวีเนี่ยแหละ แต่มันยังไม่มีทีวีเข้ามา ก็เลยวางพวกของนู่นของนี่ของถ่ายรีวิวอะไรอย่างงี้ไว้ก่อน อันนี้จะเป็นตัวแท่นรองทีวีนะคะ วางยังไงอะ
ไม่รู้อะ ตั้งอย่างนี้ได้ไหม มันไม่มีที่ล็อกของมันหรอ
ในนี้เขาก็จะมีรีโมทมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ คือตัวนี้อ่ะเขาจะเป็นระบบ Android ที วี คือสามารถดูเป็น YouTube Netflix อันนี้เขาก็จะมีปุ่มที่สามารถกดเรียกไปตรงตรง YouTube หรือว่าตรง Netflix ได้โดยเฉพาะแบบนี้ด้วย แล้วก็จะมีคู่มือการติดตั้งอันนี้ให้นะคะ บวกกับใบรับประกันอันนี้ ใช้ กี่อันนะ หรือต้องหมุนตรงนี้อีกที ม้วนยกเหรอ อย่างแรกที่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดตรงมุมทีวีตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น Home Diffusion ของ Jo Malone นะคะ ยังไม่ได้แกะออกมาลองใช้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะ ที่เมย์ยังหารูปที่ถูกใจมาไม่ได้ ก็เลยซื้อเป็นแค่กรอบแล้วก็เอามาวางตั้งไว้ก่อน ตัวฝั่งนี้จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ก็เขาจะมีเป็นแท่นวางมาให้แหละ หรือไม่เราก็ติดกับกำแพงแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ คือก่อนหน้านี้เมย์ติดเป็นสกัวดิสของอีเกียติดเอาไว้ แล้วทีนี้อ่ะ ไอตรงหัวของไอที่เจาะๆอ่ะ เมย์ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ที่ป๊าเจาะให้อ่ะมันใหญ่มากเกินไปทุกคนจนมันเป็นรูแบบเนี้ย ทะลุไปอีกห้องนึงเลยอ่ะ เผื่อใครกำลังมองหาทีวีเครื่องใหม่อยู่นะคะ เมย์ก็แนะนำเป็นตัวรุ่นเดียวกับเมย์รุ่นนี้เลยก็ได้เป็น Hisense ตัว เอ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ จี นะคะสำหรับตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างหลากหลายเลย ทั้งเรื่องภาพสีแล้วก็เสียงนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัว Ultra Dimming ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแสงนะคะทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นได้ แล้วก็ตัวต่อมานะคะจะเป็นตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยความเปรียบต่างของแสงสว่างแล้วก็ความมืดนะคะ จะทำให้ตัวภาพของเขาดูเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกแสงแล้วก็พวกเงาแบบนี้ด้วย ส่วนเรื่องสีนะคะจะเป็นตัว Precision Color ตัวเนี้ยเขาจะทำให้สีของภาพอ่ะมันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของเรื่องเสียงนะคะ เขาจะรองรับระบบ Dolby Atmos และอย่างหนึ่งนะคะ เขาสามารถ Screen Sharing ได้ก็คือการแชร์หน้าจอจากอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นจะแชร์จากโน้ตบุ๊กหรือว่าจะแชร์จากโทรศัพท์เข้าไปตัวทีวีของเราก็สามารถแชร์ได้นะคะ มีรสเนยไม่ค่อยเห็นรสชีสเหมือนกัน เยอะมากแอบไหม้ด้วย อีกระบบหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือระบบ Google Assistant ตัวนี้สามารถกดไปที่รีโมทตรงนี้ได้เลยนะคะ กดปุ๊บเขาจะมีตรงนี้ขึ้นมา อ้าว มันพูดไปแล้วอะ ไม่ใช่ อย่าพึ่งสิ คือเราพอกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็สามารถทำการคำสั่งแบบเสียงไปได้เลยว่าต้องการอะไร เปิด YouTube จ้า
กำลังเปิดยูทูบ
ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเราจะดู Netflix นะคะ ก็เหมือนเดิม เปิด Netflix จ้า
กำลังเปิดเน็ตฟลิกซ์
ถึงแม้ว่าจะเป็นสำเนียงแบบบ้านๆแบบนี้ก็ได้ ก็เปิดได้เช่นกัน สำหรับเรื่องที่จะดูกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องสัญญารับล่าข้ามเวลา หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือชื่อเรื่องว่า Signal นะคะสำหรับเรื่องนี้อ่ะหลายคนแนะนำเมย์มากๆ เพราะว่าเมย์เป็นคนที่ชอบซีรีส์เกี่ยวกับสืบสวนสอบสวน แล้วก็ย้อนเวลาอะไรประมาณนั้น แล้วก็เรื่องนี้ก็เลยตอบโจทย์ ก็เลยจะมาดูกันในวันนี้นะคะ อันนี้ก็ดูเป็นตอนแรกเลยไม่เคยดูกันมาก่อน อันนี้คือป๊อปคอร์นที่ไปทำมาเมื่อกี้นะคะ ก็ไปทำป๊อปคอร์นมา แล้วก็ไปจัดตกแต่งตรงนั้นเพิ่มนิดๆหน่อยๆด้วย แต่ก่อนอื่นเราจะหรี่ไฟของเราให้เหมือนกับโรงหนังมากที่สุดก่อน อันนี้เป็นไฟที่ห้องเมย์นะคะ สามารถหรี่ลงมาได้ ในกล้องไม่รู้ว่าเห็นความต่างหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความมืดนิดนึง
เหมือนไอรีนเลย
สำหรับเรื่องการใช้งานนะคะ เท่าที่ดูมาสักพักเนี่ยเมย์รู้สึกว่าทั้งเรื่องภาพสีแล้วก็เสียงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องเสียงเนี่ยเมย์รู้สึกว่าโอเคเลย แต่สำหรับเรื่องภาพเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขามีระบบ Ultra Dimming ก็คือเขาจะเป็นตัวควบคุมแสงทำให้ภาพมันดูมีมิติ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เมย์เลยรู้สึกว่าเรื่องสีเรื่องภาพอ่ะมันดูสมจริงดูไม่ปลอม แต่เขาก็สามารถปรับได้นะว่าเราต้องการเพิ่มความสว่างหรือว่าความมืดอะไรยังไงเองก็ได้ทีหลังนะคะ
สูสูจิ
เมื่อกี้ไปอาบน้ำมานะคะ รอบแรกที่ไปห้องน้ำอ่ะคือจะไปแค่ล้างเครื่องสำอางเฉยๆแล้วก็กลับเข้ามาดูซีรีส์อะไรแบบกรุบกริบสักตอนนึงก่อน แล้วทีนี้ก็ค่อยไปอาบน้ำเพราะว่าจะได้แบบคลีนตัวเองทีเดียวนะคะสำหรับสกินแคร์ที่เมย์ใช้ช่วงตอนกลางคืนเมย์จะรีวิวแบบคร่าวๆนะไม่ได้เจาะลงลึกอะไรมากมายสำหรับตัวแรกนะคะเมย์จะใช้เป็นเป็นตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะคะโทนเนอร์พี่จูนไม่มั่นใจชื่อแบรนด์อ่านว่าอะไรอ่านว่าอานัวเหรอเอนัวเลยสักอย่างเมย์อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะเพราะว่าเมย์ใส่รีเทนเนอร์มันจะมีความแบบไม่ค่อยเต็มเสียงเท่าไหร่สำหรับโทนเนอร์เมย์ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นอกจากว่าถ้าวันไหนอะไปข้างนอกมาเมย์ถึงจะใช้โทนเนอร์เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าถึงแม้ว่าเราจะใช้ cleansing ไม่ว่าจะเป็น cleansing แบบไหนก็ตามอะยังไงมันก็อาจจะเหลือสิ่งสกปรกอยู่บนใบหน้าบ้างเออตรงที่เมย์เน้นๆโดยเฉพาะจะเป็นช่วงตรงร่องจมูกทุกคนคือถ้าเกิดใครสิวขึ้นตรงร่องจมูกเยอะๆเมย์แนะนำว่าต้องทำความสะอาดดีๆเมย์ว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการที่เราล้างหน้าไม่เกลี้ยงมากกว่าส่วนมากปัญหาบนใบหน้าเมย์ก็จะมีที่เป็นกระแล้วก็เป็นรอยสิว พวกรอยแดงเนี่ยจะหายช้าส่วนต่อมานะคะเมย์ใช้เป็นน้ำตบเห็ดของ Origin ตัวนี้อันนี้คือ must have มากๆคือเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นมันดีจริงๆแล้วก็ให้น้องใช้ด้วยน้องก็ดูแล้วหน้าดูดีขึ้นส่วนตัวต่อมานะคะที่จะใช้เมย์ใช้เป็นเซรั่มลดสิวของ La Roche-Posay ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แนะนำเหมือนกันเมย์ก็จะทาแค่บริเวณที่เป็นสิวเท่านั้นเพราะเมย์รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแรงนิดนึงอะตัวต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ Kiehl's ตัวที่เอาไว้ลดพวกรอยแดงรอยดำอะไรต่างๆเขาสามารถช่วยลดพวกรอยรอยต่างๆรอยสิวรอยดำรอยแดงอะไรอย่างนี้ได้จางลงจริงๆคือพวกรอยต่างๆอ่ะเมย์แนะนำว่าถ้าเกิดอยากเห็นผลอ่ะต้องไปเลเซอร์จะเห็นผลมากกว่าแต่อาจจะเห็นผลช้านิดนึงแต่อย่างน้อยก็เห็นผลนะส่วนตัวต่อมานะคะเมย์ใช้เป็นตัว Estee Lauder Advanced Night Repair ตัวนี้ อันนี้เมย์ซื้อเป็นขนาดทดลองมานะคะ เพราะว่าเพราะว่าขนาดจริงคือแบบราคาแบบแรงมาก เมย์ใช้แค่ในคืนก่อนที่จะมีอีเวนท์ที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่นพรุ่งนี้ต้องมีถ่ายงาน หรือว่าต้องใช้หน้าใช้ตาอะไรเงี้ย เมย์ก็เลยจะใช้แค่ในวันวันนั้น ส่วนตัวสุดท้ายที่ใช้เป็นประจำก็จะเป็นตัว Origin Mega Mushroom ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวนี้ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ อยากให้ดูสภาพข้างในมากว่า เหลือแค่นี้ใช้จริงๆ ใช้แบบใช้จริง ๆ เลยอะแล้วเมย์รู้สึกว่าชอบปากของเรามันชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แต่บางคนก็บอกว่าหนา อาจจะเป็นเพราะว่าเมย์ทาจนชินแล้วมั้งมันก็เลยไม่ได้รู้สึกหนาหรืออะไรเลยสักนิดหนึ่งชอบมากๆ ถ้าหมดก็คงซื้อเพิ่มนะคะ